ครับสวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้จะมาแนะนำรีวิวนะครับร้านหรือเจ้าของบอนสีทั้งสี่ต้นนี้นะครับที่ผมขอรับกับน้องมาในเพจ Facebook นะครับ สองชนิดนี้จะมีคุณลักษณะของพื้นใบสี และก้านนะครับที่ใกล้เคียงกันมากนะครับแต่อาจจะมีความต่างในเรื่องของความเข้มอ่อนของก้านใบอยู่บ้างถ้าหากเราดูไม่ดีอาจจะคิดว่าบอนทั้งสองชนิดนี้เป็นประเภทเดียวกันนะครับเป็นบอนชนิดเดียวกันคือบอนสีที่มีชื่อว่า เรณูนครจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับและเมืองเกาะเกร็ดนะครับอยู่ทางขวามือ สองตัวนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของเป็นบอนด่างนะครับด่างขาวเขียวเป็นหลักแล้วก็จะมีเม็ดสีชมพูหรือแดงแต้มอยู่บนพื้นใบนะครับส่วนสะดือใบก็จะมีลักษณะที่คล้ายกันอีกเช่นเดิมนะครับของทั้งเรณูนครและก็เมืองเกาะเกร็ด คือสะดือใบเนี่ยจะเป็นสีแดงเข้มนะครับ ครับตัวแรกเลยนะครับเพิ่งได้มานะครับวันสองวันนี้ทั้งสี่กระถางนะครับโดยกระถางแรกจะขอแนะนำให้ รู้จักกับ เรณูนครนะครับตัวนี้เป็นบอนสีที่ชื่อว่าเรณูนครนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็เพิ่งแกะกล่องเมื่อเช้าเลยนะครับ เมืองเกาะเกร็ดนะครับเมืองเกาะเกร็ดตัวนี้ก็ พื้นใบเรียกว่า ครึ่งใบนะครับฮาร์ฟ ขาวเขียวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เม็ดสีแต้มที่มีความงามแดงแล้วก็ชมพูนะครับเม็ดเล็กๆจะเป็น อมชมพูนะครับเม็ดใหญ่หน่อยก็เป็นสีแดงนะครับ ครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับในช่วงปีหกหกนี้นะครับบอนสีที่เราเคยชอบแต่ไม่สามารถที่จะครอบครองเป็นเจ้าของซื้อหามาได้เนื่องจากราคาในปี หกสี่ หกห้า นะครับค่อนข้างจะสูงอยู่แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านที่ชื่นชอบบอนสีหรือไม้ประดับก็เหมาะสมกับเวลาที่เราจะ ซื้อหามาปลูกเลี้ยงให้ชื่นชมความงามได้เป็นเจ้าของกันนะครับเดี๋ยวมาแนะนำนะครับเผื่อท่านใดสนใจ กับน้องที่ผมขอรับมาเลี้ยงนะครับซื้อกับน้องมานะครับ ท่านละสองกระถางด้วยกันนะครับ อย่างเมืองเกาะเกร็ดนะครับเมืองเกาะเกร็ดนะครับราคาหลักร้อยนะครับท่านใดสนใจลองติดต่อไปที่ Facebook นะครับคุณอนบชาติศรีหราชนะครับ ใน Facebook ก็พิมพ์ก็จะขึ้นชื่อของน้องท่านนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจบอนสี เมืองเกาะเกร็ดนะครับราคาหลักร้อยนะครับลองทักน้องเข้าไปดูนะครับ เป็นบอนสีที่มีความงามอยู่เช่นเดิมนะครับงามถ้าท่านใดชื่นชอบในโทนสี เขียวขาวเม็ดสีแดงชมพูนะครับ ที่เข้ามาปะแต้มบนพื้นใบ ก็ลองทักน้องเข้าไปดูนะครับหามาเลี้ยงกันนะครับเป็นไม้ที่ โดดเด่นในเรื่องของใบด่างนะครับความงามที่คงทนนะครับ ส่วนอีกสองต้นนะครับที่เป็นเรนูนครนะครับ เรนูนครนี้ได้มาจาก น้องพระพินทาการอบนะครับใน Facebook ถ้าหากเราพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ R A P I N T R A K U N ขีด O B นะครับก็จะขึ้น Facebook ของน้องนะครับ มีป้ายติดสวนว่าบ้านสวนน้องซี ท่านใดสนใจนะครับบอนสีตัวอื่นๆด้วยนะครับทั้งสองท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณรพินทากันอบ หรือว่าคุณ อันนบชาติศรีหราชนะครับ ทั้งสองท่านนี้นะครับมีบอนสีที่สวยๆหลายตัวเลยทีเดียวนะครับหากท่านใดสนใจนะครับบอนสีจากสองท่านด้วยกันนะครับซ้ายมือเรนูนครขวามือเป็น เมืองเกาะเกร็ดนะครับ ครับคลิปนี้ฝากถึงท่านที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงบอนสีนะครับช่วงนี้เป็นโอกาสที่เราสามารถที่จะเป็นเจ้าของไม้ที่มีความงามนะครับ เราอาจจะไม่ได้เล่นปลูกเลี้ยงตามราคาเหมือนที่ผ่านมาแต่เราจะปลูกเลี้ยงบอนสีที่เราชื่นชอบในความงามในเม็ดสีในพื้นใบลักษณะใบของเขานะครับ แม้ว่าราคาของเขาจะปรับเปลี่ยนไปนะครับตาม ความนิยมหรือกระแสการปลูกเลี้ยงนะครับแต่ยังคง ไว้ซึ่งความงามแม้ราคาจะเปลี่ยนไปนะครับครับคลิปนี้ฝาก รีวิวนะครับบอนสีท่านที่ชื่นชอบนะครับผมก็เพิ่งหามาปลูกเลี้ยงได้ สี่กระถางนะครับ สองชนิด ที่เราชื่นชอบนั่นเองนะครับครับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับหากท่านใดสนใจก็เข้าไปสอบถามน้องๆได้นะครับตามที่แนะนำไปเมื่อกี้นี้นะครับฝากส่งต่อนะครับท่านที่ อยากปลูกเลี้ยงไม้งามๆราคาหลักร้อยนะครับ รีวิวบอนสีสองชนิดนะครับ สั้นๆเกี่ยวกับแหล่งที่มา และก็ความงามภาพสวยๆจากทั้งสองท่าน ขอบคุณน้องทั้งสองท่านที่ส่งต่อไม้ที่มีความงาม ราคาจับต้องได้ และการแพ็กเกจที่ แข็งแรงมากนะครับ ไม่มีการเสียหายเลยขอบคุณน้องทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ